สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันกับ Janoy คือเก่าครับ มื้อนี้ทั้งกินข้าวทั้งเฮ็ดงานพี่น้อง งานหลายครับช่วงนี้ทั้งติดฝึกนำเนาะครับพี่น้อง มามามากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง แลงนี้ก็ได้ผัดเผ็ดกบพี่น้อง โต๊ะเฮ็ดงานก็ทั้งเป็นโต๊ะกินข้าวนำพี่น้อง มามาครับ ช่วงนี้ Janoy ติดฝึกนะครับ ก็เลยต้องมาเคลียร์งานทีหลังนะครับ เคลียร์แต่มื้อเช้าพี่น้องบ่ทันแล้ว ทั้งกินข้าวไปนำพี่น้อง ทั้งเฮ็ดงานไปนำครับ ช่วงนี้ภารกิจหน่วยก็ฝึกครับพี่น้อง งานนี่ก็ค้างไว้นะครับ ก็เลยต้องมาเคลียร์เสาร์อาทิตย์นะครับพี่น้อง เคลียร์ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง หลายครับ ก็เลยได้เทิงกินข้าวเทิงเฮ็ดงาน หม้องนอน หม้องกินข้าว หม้องเฮ็ดงานอยู่หม้องเดียวกันพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง ผัดเผ็ดกบครับ โต๊ะเฮ็ดงาน โต๊ะกินข้าว หม้องนอนครับ ขออภัยพี่น้องนะครับ อยู่หม้องเดียวครับ เฮ็ดงานเมื่อย อยากนอนก็ล้มลงนี่เลยพี่น้อง ปกติก็นอนเทิงบ้านนะครับ แต่มื้อใดเคลียร์งานดึกก็ ก็นอนนี่พี่น้อง กินข้าวนี่ เฮ็ดงานนี่ ก็นอนนี่นะครับ บ่ได้ขึ้นเทิงเรือนนะครับ นอกจากว่างๆครับ จั่งขึ้นไปนอนเทิงข้างบนนะครับ งานก็หลายเป็นช่วงๆพี่น้อง แล้วแต่ช่วงครับ ช่วงหลายก็หลายครับ ช่วงเบาก็เบานะครับ บ่แน่บ่นอนครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็หลายอยู่ครับ เทิงฝึก เสาร์อาทิตย์ว่างหั้นฝึกตากแดดพู้นพี่น้อง สนามบินครับ ดำเบิดพี่น้อง คนแฮ่งผู้ดำอยู่ครับ แฮ่งแต่ดำกว่าเก่า อากาศก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง เมืองกาญ เริ่มร้อนเข้าสู่ฤดูฝึกนะครับ ก็เริ่มร้อนนะครับ เมื่อวานก็ฝนตกอยู่พี่น้อง ตกคราวเดียว ฝนตกก็เย็นแหน่พี่น้อง ขี้ฝุ่นก็หายนะครับ ฝุ่นละอองในอากาศ ลดค่า พี เอ็ม นะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ทั้งกินข้าว ทั้งเฮ็ดงาน ทั้งเว้ากับพี่น้องครับ คุยไปนำ กินไปนำ เฮ็ดงานไปนำครับ มื้อนี้ก็โหลดงานพี่น้อง คลิปงานนะครับ ตัดต่อคลิปงานนะครับ ทั้งเอกสาร ทั้งตัดต่อนะครับ ผสมกันไปนะครับ ช่วงหลายก็หลายอีหลีพี่น้องงาน มื้อนี้ก็น่าจะดึกอยู่พี่น้อง กว่าสิแล้วเนาะ เมื่อคืนก็ดึก ลางมื้อล้มหัวลงหลับเลยพี่น้อง ตื่นยามใดค่อยเฮ็ดยามนั้นพี่น้อง มามาครับ กินข้าวนำกันครับ กินข้าวแลงครับพี่น้อง ผัดเผ็ดกบนะครับ โอ้ เผ็ดตัวเลยพี่น้อง ผัดเผ็ดกบ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ทั้งกินทั้งเฮ็ดงานคือว่าล่ะ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ จาน้อยกินข้าวแล้ว ขอเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง เคลียร์งานก่อนครับ ก็พ้อกับจาน้อยในคลิปต่อไปนะครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับ สวัสดีครับ